กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนู ผัดเห็ดถอบ หมูสับนะฮะ เป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับผม
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะคุณบาทเย่
ทำยังไงไปดู
กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องใส่น้ำมันหมูพร้อมกากหมูลงไปก่อนนะครับ ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับ ตามมาด้วยหมูสับนะครับ ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับอันนี้ผมจะ ทำกิน 1-2 คนนะครับผม ผัดให้หมูของเราเกือบสุกเลยนะครับ พริกกับกระเทียมโขลกนะครับ ความเผ็ดนี่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ นี่ผมใส่ประมาณ15 เม็ดนะฮะเป็นพริกขี้หนู เขียวแดงนะฮะกระเทียมก็สัก 5-6 กลีบนะฮะ เป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับผม <laughs> ปรุงรสนะครับผมด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะนี่เลยคือเห็ดถอบของเรานะครับผม ผมใช้ประมาณสัก10 ลูกนะ10 เม็ดนะฮะ หั่นเป็นแว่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 นแบบนี้เลยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามมาด้วยน้ำมันหอยนะฮะพี่ๆ1ช้อนโต๊ะไปเลยนะฮะผมชอบ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนะครับเล็กน้อย เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ อันนี้ความฉ่ำก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ บางท่านก็ชอบแห้งๆนะฮะบางท่านก็ชอบฉ่ำๆแบบนี้นะครับผม ใส่พริกหนุ่มหั่นแฉลบนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะฮะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เราบังคับใจกันไม่ได้นะครับผม หัวใจก็มีดวงเดียวนะฮะ จะบังคับรักใครก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> ใบกระเพรานะครับตามชอบได้เลยผมเด็ดกันสดๆเลยนะฮะ ผัดอีกครู่เดียวนะฮะเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เมนูนี้ใช้เวลาเพียง3 นาทีเท่านั้นนะครับผมเราก็ได้กินเมนูง่ายๆนะฮะ ปิดแก๊สตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะขอรับกับผม กับเมนู ผัดเห็ดถอบหมูสับนะฮะนี่โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆ เสิร์ฟคู่กับพริกน้ำปลาแล้วก็ไข่ดาวกรอบๆนะฮะโอ้โหนี่ความชอบส่วนตัวนะฮะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายไหมพี่ๆง่ายไหม ชอบกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน อยากดูเมนูไหนก็พิมพ์มาได้เลยสวัสดีครับ